ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราแหล่งความรู้ที่ออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุ โดยเฉพาะวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเคล็ดลับเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนการนอนหลับของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน 60 ปี และเริ่มรู้สึกว่าการนอนหลับไม่ลึกตื่นบ่อย หรือเมื่อตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกอ่อนเพลียไม่สดชื่นเหมือนก่อน คุณอาจเคยลองนมอุ่นยาสมุนไพรหรือแม้แต่ยานอนหลับแต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่ตอบโจทย์ หากเป็นเช่นนั้นคลิปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณ เพราะวันนี้เราจะพูดถึงเจลาติน และน้ำต้มกระดูกสองสิ่งที่หลายคนมองข้ามแต่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุนอนหลับได้ลึกขึ้นหลับได้นานขึ้นและตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างชัดเจน คุณจะได้เรียนรู้ว่าสารไกลซีนในเจลาตินมีบทบาทอย่างไรในการช่วยระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ในช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนและจะใช้เจลาตินหรือน้ำต้มกระดูกอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่รบกวนกระเพาะปัสสาวะหรือทำให้คุณต้องลุกขึ้นเข้าห้องน้ำกลางดึก หากคุณกำลังมองหาวิธีธรรมชาติที่ง่ายปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูการนอนหลับของคุณคลิปนี้คือคำตอบขอให้คุณตั้งใจฟังเพราะเคล็ดลับเล็กๆเพียงหนึ่งอย่างในคืนนี้อาจเปลี่ยนเช้าวันพรุ่งนี้ของคุณให้สดใสและมีพลังได้อีกครั้ง ใช่แล้วในช่วงกลางวันน้ำเปล่ามีความสำคัญมากแต่เมื่ออายุเกิน 60 การดื่มน้ำเปล่าก่อนนอนอาจทำตรงกันข้ามกับที่คุณต้องการมันไม่ช่วยให้คุณหลับไม่ช่วยให้ร่างกายสงบ และแน่นอนไม่ช่วยให้คุณนอนหลับลึกตลอดคืน ความจริงก็คือน้ำเปล่าไม่มีสารอาหารที่ช่วยระบบประสาท มันไม่ช่วยคลายกล้ามเนื้อไม่ช่วยผ่อนคลายจิตใจและเมื่อร่างกายคุณไวต่อสิ่งกระตุ้นมากขึ้น ตามวัยแก้วน้ำก่อนนอนนั้น อาจกลายเป็นสาเหตุที่ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำตอนตี 3ซึ่งจะดึงคุณออกจากการนอนหลับลึกที่มีค่าคุณอาจไม่รู้ว่าพออายุมากขึ้นฮอร์โมนต่อต้านการขับน้ำปัสสาวะที่ช่วยกักเก็บน้ำในร่างกายระหว่างหลับจะลดลง พร้อมกันนั้นระดับเมลาโทนินก็ลดลงทีละน้อยในทุกปีและกระเพาะปัสสาวะตอบสนองไวขึ้นนั่นหมายความว่าแม้แค่จิบเล็กน้อยก่อนนอนก็สามารถปลุกคุณให้ตื่นกลางดึกได้และส่วนที่แย่กว่านั้นคือบางทีตื่นมาแล้วอาจหลับต่อได้ยากแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครบอกคุณ ปัญหาไม่ใช่เพราะคุณดื่มน้ำแต่เป็นเพราะคุณดื่มอะไรคุณไม่จำเป็นต้องเลิกดื่มก่อนนอนคุณแค่ต้องเปลี่ยนไปดื่มเครื่องดื่มที่เหมาะสมมีเครื่องดื่มตอนกลางคืนที่อ่อนโยนอบอุ่นและช่วยให้คุณนอนหลับได้จริงเครื่องดื่ม ที่ให้ร่างกายของคุณได้รับสิ่งที่ต้องการเพื่อเปลี่ยนจากตื่นตัวเป็นผ่อนคลายลึก บางอย่างมีแมกนีเซียมช่วยคลายกล้ามเนื้อบางอย่างมีไกลซีนช่วยสงบระบบประสาทบางอย่างมีทริปโตแฟนซึ่งร่างกายเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินเพื่อสนับสนุนวงจรการนอนตามธรรมชาติเครื่องดื่มเหล่านี้ไม่ใช่ยาแต่เป็นเครื่องดื่มธรรมชาติที่บำรุงและช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นอย่างชาญฉลาดโดยไม่ปลุกกระเพาะปัสสาวะเร็วเกินไปหรือทำให้ระบบของคุณตกใจ เครื่องดื่มเหล่านี้ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงไม่ทำให้ร่างกายเย็นเกินไปและที่ดีที่สุดคุณไม่ต้องดื่มมากแค่ถ้วยเล็กๆหนึ่งถ้วยในเวลาที่เหมาะสม ช่วยให้คุณนอนหลับนานขึ้นและตื่นขึ้นพร้อมความสดชื่นเครื่องดื่ม5อย่างที่ฉันจะบอกต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เคล็ดลับก่อนนอนแต่ละอย่างมีส่วนผสมที่ช่วยผู้สูงอายุให้นอนหลับลึกขึ้นตื่นน้อยลงในคืนและรู้สึกแข็งแรงและสดใสในตอนเช้า ดังนั้นถ้าน้ำเปล่าไม่ช่วยคุณตอนกลางคืน คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และมีวิธีที่ดีกว่าข้อ 2 นมอัลมอนด์อุ่นไม่หวานถ้าคุณมีปัญหาหลับยากหรือตื่นบ่อยในคืนหนึ่งๆคุณอาจแปลกใจว่าเครื่องดื่มง่ายๆและอ่อนโยนที่สุดอย่างหนึ่ง ที่ช่วยได้คือถ้วยเล็กของนมอัลมอนด์อุ่นไม่หวาน หลายคนคิดว่านมวัวเท่านั้นที่ช่วยเรื่องการนอนแต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะคนที่อายุเกิน 60 ที่ไวต่อแลคโตสนมอัลมอนด์มักเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า และเราไม่ได้พูดแค่เปลี่ยนเพื่อความสบายนมอัลมอนด์มีสารอาหารที่ร่างกายต้องการเพื่อผ่อนคลาย reset และเข้าสู่การนอนหลับลึกตามธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้นมอัลมอนด์เป็นเครื่องดื่ม ช่วยนอนหลับได้ดีคือ 2 อย่างหลักๆ คือแมกนีเซียม และทริปโตแฟนแมกนีเซียม ช่วยสงบระบบประสาทลดความคิดฟุ้งซ่าน และช่วยลดการกระตุกของกล้ามเนื้อเล็กๆ ที่อาจรบกวนการนอน ส่วนทริปโตแฟนคือกรดอะมิโนที่ร่างกายใช้สร้างเซโรโทนิน เซโรโทนินไม่ใช่แค่สารแห่งความสุขแต่ยังเป็นวัตถุดิบในการสร้างเมลาโทนินฮอร์โมนที่บอกสมองว่า ถึงเวลานอนสาร 2 ตัวนี้ช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อน และมีงานวิจัยรองรับในปี 2014 งานวิจัยที่เผยแพร่ในวารสาร Journal of Research in Medical Sciences พบว่าผู้ใหญ่ที่ดื่มนมอัลมอนด์วันละ 2 ครั้งเป็นเวลา 2 สัปดาห์มีการนอนหลับลึกขึ้น นอนหลับนานขึ้นและตื่นน้อยลง โดยเวลาการนอนลึกเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 22 นาที และใครที่เคยหลับไม่ลึกรู้ดีว่าความแตกต่างนี้สำคัญขนาดไหนนอกจากนี้ยังง่ายต่อการเตรียมด้วยคุณไม่ต้องใช้เครื่องปั่น หรือวัตถุดิบพิเศษแค่ต้มนมอัลมอนด์ไม่หวานประมาณครึ่งถ้วยหรือ 120 150 มิลลิลิตรอุ่นให้ร้อนพอดีดื่มช้าๆประมาณ 60-90 นาทีก่อนนอน คุณจะเติมอบเชยเล็กน้อย ก็ได้อบเชย ไม่ใช่แค่เพิ่มรสชาติ แต่ยังช่วยระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นทำให้ร่างกายผ่อนคลายง่ายขึ้น สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องดื่มมาก แต่เป็นเรื่องดื่มอย่างชาญฉลาดถ้วยเล็กๆอุ่นๆ แบบนี้ช่วยบรรเทาระบบประสาทลดความเครียดในร่างกายและบอกสมองว่าเวลานี้ปลอดภัยสำหรับการนอนถ้าคุณไม่เคยลองมาก่อนลองดูคืนนี้บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอย่างการเปลี่ยนน้ำเป็นนมอัลมอนด์อุ่น อาจเป็นจุดเปลี่ยนสู่การนอนหลับลึกที่ดีขึ้นหลังอายุ 60 และข้อ 3 ชาคาโมไมล์ถ้าจิตใจของคุณยุ่งวุ่นวายในตอนกลางคืนคิดเรื่องวันนั้นวิตกกังวลเรื่องเล็กน้อย หรือไม่ยอมลดความเร็วลงเครื่องดื่มถัดไปนี้อาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการชาคาโมไมล์ถ้วยอุ่นๆอ่อนโยนดูเหมือนง่ายแต่สำหรับผู้สูงอายุหลายคนอาจเป็นตัวช่วยระหว่างการพลิกตัวตลอดคืนกับการนอนหลับอย่างแท้จริง คุณไม่ต้องใช้ยานอนหลับหรือสารเคมีรุนแรงบางครั้งเครื่องดื่ม ที่ช่วยผ่อนคลายแค่ถ้วยเดียวก็เพียงพอที่จะสงบเสียงวุ่นวายในหัวและให้ร่างกายผ่อนคลายได้จริง สิ่งที่ทำให้ชาคาโมไมล์ได้ผลดีคือสารธรรมชาติพิเศษชื่ออพาเจนินมันเป็นสารฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่งที่จับกับตัวรับกาบาในสมอง ตัวรับเหล่านี้เป็นตัวรับเดียวกันที่ช่วยลดความวิตกกังวลและควบคุมวงจรการนอน เมื่ออพาเจนินกระตุ้นตัวรับเหล่านี้จะส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาผ่อนคลายความคิดเริ่มช้าลงอัตราการเต้นของหัวใจนิ่งและสมองเริ่มเข้าสู่สถานะพักผ่อนนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี มีงานวิจัยรองรับจริงในปี 2015 งานวิจัย ในวารสาร Journal of Advanced Nursing พบว่าผู้หญิงอายุเกิน 65 ปีที่ดื่มชาคาโมไมล์ทุกคืน เป็นเวลา 2 สัปดาห์มีการนอนหลับดีขึ้น พวกเธอหลับได้เร็วขึ้นเฉลี่ย 16 นาที และตื่นน้อยลง 30% ในคืนหนึ่งๆสำหรับใครที่เคยนอนตื่นบ่อย หรือหลับยากการเปลี่ยนแปลงนี้เหมือนเปลี่ยนชีวิต และที่ดีที่สุดชาคาโมไมล์ไม่มีคาเฟอีน ไม่ติดนิสัย และเตรียมง่ายมาก แค่ชงชาในน้ำร้อน 5-7 นาทีแล้ว ปล่อยให้เย็นลงหน่อย ให้เป็นอุ่นๆดื่มช้าๆประมาณ 45-60 นาทีก่อนนอน ถ้าต้องการเพิ่มความผ่อนคลายอาจใส่ขิงสดบางแว่น หรือวานิลลาแท้เล็กน้อยแต่หลีกเลี่ยงน้ำตาลหรือผึ้งถ้าคุณดูแลระดับน้ำตาลในเลือดหรืออยากให้ระบบย่อยอาหารสงบก่อนนอน ชาคาโมไมล์เหมาะที่สุดในกิจวัตรผ่อนคลายก่อนนอนคิดซะว่าเป็นสัญญาณอ่อนโยนบอกระบบประสาทว่าวันนี้จบแล้ว และถึงเวลาพักผ่อน ถ้าคุณมีปัญหาความคิดว้าวุ่น หรือกังวลตอนกลางคืนลองดื่มถ้วยนี้คืนนี้คุณอาจแปลกใจว่าแค่สิ่งง่ายๆ ก็ช่วยให้คุณนอนหลับลึกขึ้น และตื่นมารู้สึกสดชื่นจริงๆ ฉันอยากขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามดูและใส่ใจสุขภาพตัวเอง ตอนนี้ นี่แสดงว่าคุณจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงที่ดี และนั่นมีความหมายมาก หากคุณมาถึงตรงนี้ได้แสดงว่าคุณก้าวเข้าใกล้การนอนหลับที่ดีขึ้น และกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นแล้วสู้ต่อไปและอย่าลืมกดไลค์วิดีโอ และแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ ผมอยู่ตรงนี้เพื่อสนับสนุนคุณทุกขั้นตอนสีน้ำมะพร้าวอุ่นเล็กน้อย ถ้าคุณเคยตื่นกลางดึก เพราะขาเป็นตะคริวอยากปัสสาวะอย่างกระทันหัน หรือรู้สึกไม่สบายตัวแปลกๆระดับอิเล็กโทรไลต์ของคุณอาจเป็นสาเหตุนี่คือเหตุผลที่น้ำมะพร้าวอุ่นเข้ามาช่วย ส่วนใหญ่คนมักคิดว่าน้ำมะพร้าวคือเครื่องดื่มหน้าร้อนดื่มแล้วรู้สึกเย็นสดชื่นหลังออกกำลังกาย แต่ถ้าใช้ให้ถูกวิธีโดยเฉพาะตอนกลางคืนมันเป็นเครื่องมือทรงพลังสำหรับการนอนหลับที่ดีขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุเมื่ออายุมากขึ้นแร่ธาตุอย่างโพแทสเซียม และแมกนีเซียมเพียงเล็กน้อยที่ไม่สมดุล ก็สามารถทำให้เส้นประสาทส่งสัญญาณผิดปกติกระเพาะปัสสาวะหดเกร็งและกล้ามเนื้อกระตุกเหล่านี้คือสิ่งเล็กๆที่ปลุกคุณขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัวและทำให้คุณสงสัยว่าทำไมร่างกายถึงนอนไม่หลับต่อ น้ำมะพร้าวนี่แหละที่ช่วยได้ต่างจากน้ำเปล่า ที่ไม่มีแร่ธาตุน้ำมะพร้าวอุดม ไปด้วยแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการเพื่อให้สงบ และมั่นคงตลอดคืน โดยเฉพาะโพแทสเซียม และแมกนีเซียมสารอาหารเหล่านี้ ช่วยควบคุมสัญญาณประสาท และทำให้กล้ามเนื้อรวมถึงกระเพาะปัสสาวะ ผ่อนคลาย ในความจริงงานวิจัยปี 2017 ที่ตีพิมพ์ ในวารสารวิจัยปัญหาการนอนหลับพบว่าผู้สูงอายุที่มีระดับโพแทสเซียมต่ำ มีโอกาสปัสสาวะกลางคืน และนอนหลับไม่ต่อเนื่องสูงขึ้น 28% เมื่อระดับแร่ธาตุได้รับการแก้ไขอย่างอ่อนโยน คุณภาพการนอนดีขึ้นภายในเวลาเพียง1สัปดาห์แต่กุญแจสำคัญคือคุณต้องดื่มน้ำมะพร้าวให้ถูกวิธีห้ามดื่มเย็นเด็ดขาด เครื่องดื่มเย็นจะทำให้ร่างกายตกใจ และกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะแทนที่จะดื่มเย็นให้ผสมน้ำมะพร้าวสดกับน้ำอุ่นในอัตราส่วน 1:1 แล้วจิบช้าๆหลังอาหารเย็นอย่าดื่มก่อนนอนทันที ปริมาณแค่ 100 120 มิลลิลิตรก็พอดื่มมากเกินไปหรือดื่มใกล้เวลานอนอาจทำให้ตื่นกลางคืนได้นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงน้ำมะพร้าวถ้าคุณมีปัญหาไตหรือจำกัดโพแทสเซียม สำหรับคนทั่วไปเครื่องดื่มนี้ช่วยบรรเทาระบบประสาทลดแรงกดดันในกระเพาะปัสสาวะและรักษาสมดุลร่างกายตลอดคืนคุณอาจใส่ขิงบางๆเพื่อช่วยย่อยและเพิ่มความอบอุ่นหากคุณตื่นบ่อยโดยไม่มีสาเหตุลองดื่มน้ำมะพร้าวอุ่นดูสักคืนสองคืน คุณอาจพบว่าสิ่งง่ายๆนี้ช่วยให้คุณได้นอนหลับอย่างสงบ และไม่ขาดตอนที่ร่างกายปรารถนา5นมขมิ้นพริกไทยดำหากคุณเข้านอนด้วยความรู้สึกตึงเครียดแม้ไม่ได้คิดเรื่องกังวลใดๆร่างกายของคุณอาจยังแบกรับความเครียดจากวันนั้นไว้ และสำหรับผู้สูงอายุหลายคนความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่แสดงออกเป็นระดับคอร์ติซอลสูงในตอนกลางคืนคอร์ติซอลคือฮอร์โมนความเครียดหลักของร่างกายมันควรลดลงตอนเข้านอนเพื่อให้คุณผ่อนคลายและหลับได้แต่เมื่ออายุมากกว่า 60 ปีระบบของคุณไม่ปิดตัวลงเหมือนก่อนสมองยังตื่นตัวเล็กน้อยอัตราการเต้นของหัวใจไม่ชะลอตัวเต็มที่ และเมลาโทนินฮอร์โมนที่ช่วยให้นอนหลับก็ทำงานไม่เต็มที่นี่คือเหตุผลที่ผู้สูงอายุหลายคนตื่นนอนนานโดยไม่รู้สาเหตุแต่มีสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้จริงๆคือนมขมิ้นอุ่นๆใส่พริกไทยดำเล็กน้อยนมขมิ้นทำจากขมิ้นเครื่องเทศสีเหลืองสดที่มีเคอร์คูมินซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่ทรงพลังในการช่วยสมองสงบ เคอร์คูมินช่วยลดระดับคอร์ติซอลอย่างอ่อนโยนและช่วยสมองหลุดจากโหมดต่อสู้หรือหนีมันสนับสนุนระบบ HPA แกนสมองและระบบต่อมหมวกไตที่ควบคุมความเครียดและเมื่อส่วนนี้สงบร่างกายทั้งหมด จะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะพักผ่อนพริกไทยดำอาจฟังดูแปลกแต่จริงๆแล้วจำเป็น มันช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ดีกว่าถึง 7 เท่าเมื่อผสมกับนมอุ่นชนิดไม่ใช่นมวัวเช่นนมอัลมอนด์หรือนมโอ๊ตเครื่องดื่มนี้จึงไม่ใช่แค่ช่วยผ่อนคลายแต่กลายเป็นสัญญาณส่งถึงระบบประสาทว่าคุณพร้อมจะปล่อยวางงานวิจัยปี 2019 ในวารสารวิจัยพฤกษาศาสตร์พบว่าผู้ใหญ่ที่รับเคอร์คูมินตอนกลางคืนระดับคอร์ติซอลลดลงเฉลี่ย 23% และคุณภาพการนอนดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในไม่กี่สัปดาห์ วิธีทำผสมผงขมิ้นครึ่งช้อนชากับพริกไทยดำเล็กน้อยลงในนมอุ่นประมาณ 150 มิลลิลิตรดื่มช้าๆประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนนอนอย่าดื่มตอนท้องว่างและอย่าทำให้เข้มข้นเกินไปนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการนอนแต่ยังเป็นเรื่องการฟื้นฟูร่างกายนมขมิ้นช่วยบรรเทาอาการปวดข้อลดการอักเสบและช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองในคืน หากคุณเคยนอนด้วยความเครียดปวดหรือเกร็งนี่อาจเป็นพิธีกรรมยามค่ำคืนที่จะมอบความสงบที่ร่างกายรอคอย 6 เจลาตินอุ่นหรือน้ำซุปกระดูกเจือจางหากคุณคิดว่าเจลาตินอลหรือน้ำซุปกระดูกใช้แค่ดูแลข้อคิดใหม่ได้เลยสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการนอนเครื่องดื่มอุ่นบำรุงนี้อาจเป็นยานอนหลับธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดที่คุณยังไม่เคยลอง เจลาตินมีกรดอะมิโนพิเศษชื่อไกลซีนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยร่างกายผ่อนคลายลึกในตอนกลางคืนไกลซีนช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดอุณหภูมิร่างกายแกนกลางและส่งเสริมคลื่นสมองช้านี่คือสัญญาณของการนอนหลับลึกอย่างแท้จริงไม่มีความฝันแตกต่างจากยานอนหลับที่บังคับให้ง่วงไกลซีนช่วยให้ร่างกายเข้าสู่การพักผ่อนอย่างเป็นธรรมชาติ และมันยังไม่หยุดแค่นั้นเจลาตินยังช่วยให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนซึ่งช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อผิวหนังและข้อต่อขณะคุณพักผ่อนเรื่องนี้สำคัญมากเมื่ออายุมากกว่า 60 ปีเพราะความสามารถในการฟื้นตัวของร่างกายจะช้าลงน้ำต้มกระดูกก็คล้ายกันโดยต้องเคี่ยวนานๆจึงได้สารเจลาตินอลไกลซีนและแร่ธาตุต่างๆที่ช่วยบำรุงร่างกายทั้งระบบ มันอ่อนโยนต่อกระเพาะอาหารและช่วยให้คุณไม่ขาดน้ำตลอดคืน โดยไม่ทำให้กระเพาะปัสสาวะล้นงานวิจัยปี 2550 ที่ตีพิมพ์ในวารสารทางประสาทพบว่าการรับประทานไกลซีนเพียง 3 กรัมก่อนนอน ช่วยให้ผู้สูงอายุนอนลึกตื่นน้อยลง และรู้สึกสดชื่นในตอนเช้าอย่างชัดเจน การใช้เจลาตินก็ง่ายเพียงละลายผงเจลาติน ไม่มีรส1ช้อนชาในน้ำอุ่นประมาณ 120 มล.แล้วจิบช้าๆก่อนนอน 30-45 นาทีหากคุณชอบน้ำต้มกระดูกให้เลือกแบบโซเดียมต่ำอุ่นเบาๆแล้วดื่มเปล่าๆเพื่อการดูดซึมที่ดีที่สุด ปริมาณไม่ต้องมากแต่นิสัยเล็กๆนี้ช่วยได้มาก หากคุณนอนหลับยาก ถ้าคุณลองมาหลายอย่างแล้ว ยังรู้สึกเพลียเมื่อตื่นลองดื่มเจลาติน อุ่น หรือน้ำต้มกระดูกคืนนี้มันเป็นวิธีธรรมชาติที่ง่าย และช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ดี โดยเฉพาะหลังอายุ 60 ปีการดูแลแบบนี้สำคัญมาก หลายคนกลัวการดื่มก่อนนอน เพราะกลัวต้องลุกเข้าห้องน้ำแต่นี่คือความจริง หากคุณเลือกเครื่องดื่มให้ถูกเวลาและดื่มอย่างถูกวิธีคุณก็ยังสามารถนอนหลับลึกได้ โดยไม่ถูกรบกวนมันไม่ใช่เรื่องของการงดดื่มทั้งหมด แต่เป็นเรื่องของการเลือก ให้ฉลาดให้ดื่มปริมาณน้อยประมาณ 100 ถึง 150 มิลลิลิตรก็เพียงพอแล้ว เรื่องเวลาในการดื่มก็สำคัญเช่นกัน ให้คุณดื่มก่อนนอนประมาณ 60-90 นาที เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวและกระเพาะปัสสาวะได้ขับถ่ายก่อนเข้านอนเลือกเครื่องดื่ม ที่มีสารอาหารสูงแต่ปริมาณน้ำน้อยอย่างเช่นนมอัลมอนด์อุ่น หรือเจลาตินอลเล็กน้อย ก็ได้ผลก่อนเข้านอน ควรเข้าห้องน้ำเพื่อให้กระเพาะปัสสาวะว่าง พร้อมสำหรับคืนที่สงบ และเมื่อดื่มอย่าดื่มรวดเร็ว จิบช้าๆในเวลา 10-15 นาที เพื่อให้ร่างกายดูดซึม โดยไม่ตกใจระบบไม่จำเป็นต้องลองทุกสูตร ในคราวเดียวลองทีละอย่างในแต่ละสัปดาห์แล้วดูว่าร่างกายตอบสนองอย่างไรคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งยานอนหลับหรือทนนอนกระสับกระส่ายอีกต่อไปเครื่องดื่มเล็กๆหนึ่งอย่างสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ เมื่ออายุมากกว่า 60 ปีการนอนหลับอาจเปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่จุดจบคุณยังสามารถพักผ่อนได้เต็มที่และตื่นมารู้สึกสดใสแข็งแรงและเบาสบายเริ่มคืนนี้ด้วยเครื่องดื่มที่เหมาะกับคุณแล้วปล่อยให้ร่างกายเรียนรู้การนอนลึกอีกครั้งหากคุณอยากรู้วิธีธรรมชาติอื่นๆที่ช่วยให้หลับดีและสุขภาพดีหลังอายุ 60 โปรดดูวิดีโอต่อไปในช่องนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะกับเคล็ดลับการนอนหลับที่เราได้นำเสนอในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆเกี่ยวกับการใช้เจลาตินน้ำต้มกระดูกหรือแม้แต่เทคนิคเล็กๆในการเลือกเครื่องดื่มและปรับเวลาการดื่มก่อนเข้านอนเพื่อฟื้นฟูการนอนหลับและสุขภาพโดยรวมของตัวเอง ตอนนี้อยากถามทุกคนว่าคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่จากคลิปนี้บ้างลองย้อนคิดดูสักนิดแล้วคอมเมนต์บอกเราหนึ่งสิ่งที่คุณตั้งใจจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันใต้คลิปนี้เลยค่ะการแบ่งปันประสบการณ์หรือความรู้สึกของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมท่านอื่นๆที่กำลังมองหาวิธีดูแลตัวเองในวัยชราเหมือนกัน หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนหรือคนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆสำหรับผู้สูงอายุอีกมากมายที่เราจะนำมาฝากทุกสัปดาห์ คุณคือแรงบันดาลใจและกำลังใจสำคัญสำหรับทีมงานของเราขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนอนหลับสนิทตื่นขึ้นมาพร้อมความสดชื่นในทุกๆเช้าแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ